ระหว่างถั่วลิสงกับทำนาปังเนี่ยอันไหนทำยากกว่ากันต้นทุนในการทำมากไหมแล้วผลผลิตแตกต่างกันไหมวันนี้นะครับผมจะพามาชมสวนถั่วลิสงของลุงอุทิศครับลุงอุทิศครับ
ครับครับสวัสดีครับลุงอุทิศสมเสยครับบ้านผาตั้งตำบลด่านนาขามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ครับ
สวัสดีครับ ผมต้องถามก่อนว่าลุงอุทิศนี่ปลูกถั่วลิสงมากี่ปีแล้ว
โอ้ก็ปลูกมาตลอดเลยครับ
หลังนานี่ปลูกเลย
ครับ
เห็นว่าน้ำชลประทานมันก็ดีแล้วทำไมไม่ทำนาปังกับเขา
มันทำยากครับมันอะไรมันต้องใช้ทุนเยอะแต่ถั่วนี่ให้เขามาปั่นปั่นแล้วก็แทกยกล่องพอยกล่องแล้วก็หยอดแค่นั้นครับ
อันนี้ต้นทุนมันถูกกว่า
อันนี้ถูกกว่า
การเตรียมดินเนี่ยมันเตรียมยังไงครับ
อันนี้ก็เวลาเสร็จข้าวแล้วก็ปั่นตัวฟางเสร็จแล้วก็มาไถไถแล้วก็เอาปรับสภาพดินของปนิทองมาหว่าน
เนี่ย ขนาดนี้หว่านกี่กระสอบครับเนี่ย
อันนี้สองบิ่งนี่มันก็กระสอบหนึ่งยี่สิบห้าโล
ยี่สิบห้ากิโลไม่
เออ ไปนั่นอีกสองบิ่งก็ยี่สิบห้ากิโล
โอ้แสดงว่ายี่สิบห้ากิโลต่อต่อไร่ได้มั้งนี่
ครับอันนี้มันสองไร่ครับ
สองไร่
ครับ
หว่านแล้วก็เอารถมาไถมาปั่น
ปลาหวานแล้วก็ต้องเอาอันนั้นมาปรับอีกไดโนไม้
โดนไม้มาหว่าน
ไดโนไม้ของปนิทองนะที่ขาวๆนะมามาหวาน
เออ มาหว่าน อันนี้ได้กี่วันแล้วครับนี่
อันนี้ได้
นี่ออกดอกแล้วนี่
สิบกว่าวันแล้วครับเนี่ย
นี่มันออกดอกแล้วนะนี่
กับยี่สิบวันแล้วครับมั้งครับเนี่ย
อ
นี่จะออกดือกแล้วผม
มทำไมมันออกดอกไวปะนั้น
ผมต้องเอาปนิทองมามาพ่นมาเช้าเนี่ยครับ
อ่านี่เห็นไหมเนี่ยดอกมันเห็นไหม
ครับครับนี่ดอกแรกแล้วครับเนี่ย
เนี่ยดอกมัน ดอกแรกมาแล้วนี่
ครับคราวนี้ก็อีกเจ็ดวันผมก็จะมาพ่นอีก
นี่เห็นไหม พ่นนี่ดูด้วยใบมันอวบมากเลย
ครับ
เอาตัวไหนพ่นบ้างคะนี่
ก็มีปนินแม็กแล้วหัวเชื้อแล้วก็สลายทะเลแล้วก็ยี่สิบแปดแปดนั่นนะครับ
ผสมกันเลย
ครับแล้วก็มีไอสารจับใบ
โอ้สารจับใบสารเพื่อให้มันดูดซึมได้เร็ว
ครับ ครับสารจับใบนี่ขาดไม่ได้ต้องใส่
ฉีดทุกกี่วันครับนี่
ผมก็ให้มากไม่ได้ครับเพราะให้มากนี่มันจะเร่ง
มันงามไป
มันจะ มันจะเร่งมากแล้วฝักมันจะอวบแล้วก็เม็ดในมันจะน้อยมันให้ให้สองครั้งกันนะครับเนี่ย
อ๋อ ฉีดสองครั้งเอง
ครับก็สีนี่นี่ผมสีไปแล้วเนี่ยถ้าดอกมันออกมาครบหมดผมก็จะเอาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อฉีดรอบเดียวสองรอบ
สองรอบแล้วนะครับ
แล้ว คันนี้เนี่ยปลูกมานี่นี่ยี่สิบวันแล้ว
ครับ
ถ้าปลูกแบบนี้เนี่ยเราให้ปุ๋ยอีกครั้งตอนไหนมัน
ก็ปุ๋ยก็ไม่ให้แล้วครับถ้าถ้าขยันก็เอาตองเก้ามาโรยมาโรยนี่โรยกลางนี่
มาโรย อืม
ถ้าว่าไม่ขยันก็ไม่ต้องโรยครับเอาพ่นอย่างเดียวนี่ก็พอจบเลย
จบเลย
ครับถอนเลย
รองพื้นอย่างเดียวนี่นะ
ครับรองพื้นอย่างเดียวนั่นแหละ
เก็บผลผลิตได้เท่าไหร่ครับนี่
ปีก่อนๆนั้นได้แค่ สามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นนะครับ
อ่า
ปีที่แล้วนี่ได้หกหมื่น
ผมเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลย
ครับได้หกหมื่นเนี่ย
หกหมื่น
ท่านี้ครับหกหมื่นกว่าหกหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้
หกหมื่นกว่า
ครับ
คราวนี้ทำแบบนี้ฉีดฮอร์โมนหัวเชื้อปลานิลทองแบบนี้เนี่ยฝักมันจะได้ไหมเม็ดมันจะเต็มไหม
เม็ดเต็มปีที่แล้วนี่ผมเล่นสองรอบฝักเต็มสามเม็ดนี่เต็มเปี้ยสี่เม็ดเต็มเปี้ยเลย
อ๋อ ฝักกตีนี่คนปลูกถั่วลิสงนี่เขากลัวฝักมันไม่เต็ม
ครับ
ฝักข้อหนึ่งสองข้อมันเป็นราคาไหม
ครับมันเขาก็เอาหมดนะครับเป็นราคา
แต่มันได้น้อย
ไม่ได้น้อยแต่ต้องเอาสามเอาสี่อะไรดี
ฮอร์โมนแปดร้อยสี่สิบนี่ฉีด ได้สองรอบไหมครับ
โอ้ก็สี่ มาเกือบปีแล้วไอ้ฮอร์โมนเนี่ยที่ผมซื้อ
ไอ้แปดร้อยสี่สิบมันยังไปฉีดทุเรียนได้อีก
กับผมว่าสีทุเรียนตลอดเลย สีทุเรียนมั่งเอามาใส่
<laughs> ต้นทุนในการ ปลูกเนี่ยค่าปุ๋ยเนี่ยแค่แปดร้อยบาท ฮอร์โมนแปดร้อยสี่สิบบาทแต่ค่ารถไถผมไม่ไม่ทราบนะครับค่าเมล็ดผมไม่ทราบนะครับแต่สามารถขายได้ปีที่ผ่านมานี่ หกหมื่น บาทภายในสามเดือน ท่านผู้ชมคิดว่ากำไรดีกว่าคนทำนาปังไหมครับ พื้นที่แค่สองไร่นะครับใช่ไหมคุณลุง
ครับ
สองไร่อ่าสามเดือนสิบวันเนี่ยสามารถทำเงินได้ หกหมื่น บาทนี่คนแก่อายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับเนี่ยปลูกถั่วลิสงเนี่ยถ้าขยันถ้าใส่ตองเก้าเข้าไปนี่เม็ดมันจะดีขึ้นไหมเมล็ด
ดีครับ
เมล็ดดีขึ้น
ดกดีครับ
เม็ดดีไหม
ดี
นี่นะครับอย่าลืมนะครับเนี่ยช่วงที่มันออกดอกเนี่ยไม่ตองเก้าก็เจ็ดสามสิบหรือเจ็ดสิบหกสิบหก
ครับ ครับ
อย่าลืมลุงอุทิศอย่าลืมให้
ก็เจ็ดสิบหกผมซื้อมาแล้วเตรียมมาแล้วกับสองเก้า
อืม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าช่องของผมนี่เป็นช่องการทำเกษตรไม่ว่าจะอยู่ใน YouTube ใน Facebook คนทำเกษตรนะครับต้องมีความรู้อย่าลองผิดลองถูกถ้าลองผิดลองถูกนี่นะครับหนึ่งเสียเวลาปีนี้ไม่ได้อะไรเลยสองเงินที่ลงไปขาดทุนนะครับขาดทุนมีดอกเบี้ยนะครับอย่าลืมนะครับ